เมื่อวานนี้นะครับตลาดหุ้นสหรัฐปิดไปในทิศทางที่ผสมผสานนะครับก็บวกลบอยู่ในกรอบแคบๆครับเป็นการตอบรับนะครับกับรายงานผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่ออกมาประกาศนะครับคงนโยบายการเงินสำหรับการประชุมในเดือนมกราคมแต่ส่งสัญญาณจะใช้นโยบายการเงินเข้มงวดขึ้นดอกเบี้ยนะครับในเดือนมีนาคมนี้ครับโดยดัชนีดาวโจนส์ครับติดลบไป 0.38% มาอยู่ที่ระดับ 34,168 จุด S&P 500 ปรับตัวลดลงมา 0.15% นะครับมาอยู่ที่ระดับ 4,349 จุดแล้วก็ NASDAQ ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ 0.02% นะครับส่วน Russell Small Cap 2,000 นะครับติดลบไป 1.61% VIX Index นะครับซึ่งเป็นตัววัดค่าความผันผวนความกังวลของตลาดเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมา 2.57% ครับอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้นะครับตอบรับกันกับผลการประชุมของ Fed ครับ
ไปดูกราฟดาวโจนส์เป็นรายวันนะก็จะเห็นว่า 2 วันก่อนหน้าการประชุมเนี่ยตลาดลงแรงแล้วมีแรงซื้อเข้ามามี invisible hand เก็งกำไรเข้ามาคือเขาอาจจะคาดหวังอย่างนี้ปั๊บเขาอาจจะคาดหวังว่าเฮ้ย ผลการประชุมออกมาเจอโรม พาวเวลอาจจะพูดจาแล้วปลอบประโลมทำให้ตลาดหายความกังคลายความกังวลก็ได้ก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามาแต่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นก็คือวันนี้ครับตอนแรกเนี่ย ก่อนที่ตลาดจะทราบผลการประชุมนะผมพาไปดูกราฟ15นาที เนี่ยครับก่อนที่ตลาดจะทราบผลการประชุม ตอนแถวๆเนี่ยตี 2ตี 3ยังบวกอยู่พอเนี่ยตี 2 ครึ่งปุ๊บ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยตลาดก็มีการย่อลงมาก็เลยทำให้ดาวโจนส์เนี่ยลงมาปิดลบ129จุด ที่น่าสนใจคือหุ้นเทครอบนี้ร่วงเหมือนกันแต่ว่ายังร่วงมาแล้วยังมียังปิดขาบวกได้ส่วนหนึ่งมันน่าจะเป็นสาเหตุเป็นเพราะว่าตัวหุ้นอย่าง Tesla หุ้นอย่าง Intel แล้วก็อย่างมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น Cloud Service เนี่ยก็คือ ServiceNow นะฮะ รอประกาศผล แล้วก็ตลาดก็ยังเก็งว่าเฮ้ยงบหุ้นกลุ่ม Big Tech อาจจะยังโอเคอยู่ก็เลยมีแรงหนุนทำให้หุ้นกลุ่ม Tech เนี่ยอาจจะ outperform ได้มากกว่าหุ้นกลุ่มอื่นเล็กน้อยพาไปดูนี่ครับ US Sector นะครับ11 sector ทั้งหมดนะที่เทรดกันใน ตลาดหุ้นอเมริกาผ่าน S&P 500 เนี่ย มีทั้งหมดด้วยกัน9 sector ที่ปิดลบเมื่อวานนี้ มีบวกอยู่2 sector หนึ่งในนั้นคือ Financial ครับ Financial Sector เนี่ยมีการย่อลงมาเหมือนกันแต่ยังปิดบวกได้ 0.25% ในขณะที่เทคโนโลยีครับ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีบวกได้ 0.59 นอกนั้นติดลบหมดนะครับก็คือ Energy Sector ลบ 0.17 ตัวที่ลบหนักหน่อยก็คือเป็นตัว Real Estate Sector นะลบไป 1.6 และอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Communication Service ครับลบได้ 1.4% ไปดูที่ไอตัว VIX Index ครับ VIX Index เช้านี้นะ ยังอยู่ที่แถวๆประมาณสัก 91.95 ก็แปลว่าตลาดยังอยู่ใน fear mode อยู่ เดี๋ยวพาไปดูรวบรวม เดี๋ยวอันนี้เราพาไปดูตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วดูตัวที่relate กับสหรัฐ แล้วพาไปดูทั้งโลกบวกกับสินทรัพย์อื่นเนี่ยจะเห็นภาพมากขึ้นว่าเฮ้ยตลาดตอนนี้เข้าสู่ playbook ดั้งเดิมก่อนหน้านี้แล้วก็คือ เมื่อดอกเบี้ยกำลังจะขึ้น เมื่อ QT กำลังจะเกิด สภาพคล่องกำลังจะหาย ดอลลาร์ควรแข็งค่า bond yield ควรดีด ทองไม่เป็นผลดีกับช่วงนี้ เดี๋ยวพาไปดูครับว่ามันเริ่มเข้าทฤษฎีนี้มากขึ้น เนี่ยครับ dollar index เห็นไหม dollar index เมื่อคืนนี้ดีดขึ้นมา 0.54%ตอนนี้เช้านี้ยืนอยู่ที่ 96.55 ดีดกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันอีกครั้งหนึ่ง ไปดู US Treasury 10 ปีครับ US Treasury 10 ปีเมื่อคืนนี้ดีดขึ้นมาได้ 5%นะครับวันเดียวก็คือมีแรงขายออกมา ทำให้เช้านี้อยู่ที่ประมาณสัก 1.84 ก็แปลว่า bond yield 10 ปีของสหรัฐดีดกลับขึ้นมาทะลุเหนือ 1.8 อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่า bond yield สหรัฐ 10 ปีอาจจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว หรือเปล่าตลาด price in เรื่องดอกเบี้ยมากเกินไปแล้ว อาจจะมีเซอร์ไพรส์ลดดอกเบี้ยก็ได้ เดี๋ยวพาไปดูtone statement ของเจอโรมโพเวลมันไม่ได้ไปทางนั้นครับ มันไปทางว่ายังไงก็คงจะขึ้นดอกเบี้ย และเซอร์ไพรส์ทางฝั่งขาขึ้นที่ Goldman Sachs ประมาณการว่าจะขึ้นดอกเบี้ย 4 ครั้งเนี่ยยังมีโอกาสอยู่ เพราะฉะนั้น มองแค่เฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐจนถึงตอนนี้นะที่ตลาด react มา การปรับฐานอาจยังไม่จบครับทุกคนหายใจไว้ลึกๆนะครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูผลการประชุมของ Fed เมื่อคืนนี้กันเลยนะฮะว่าประธาน Fed เจอโรมพาวเวลหลังจากการประชุมแล้วออกมาแถลงข่าวแล้วก็พูดถึงนะครับการใช้นโยบายการเงินยังไงบ้างครับเมื่อวานนี้นะครับธนาคารกลางสหรัฐออกมาประกาศนะครับหลังจากที่การประชุม2วันตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 26 มกราคมเนี่ยเสร็จสิ้นไปนะครับก็ประกาศผลกันเวลาประมาณตี 2ของบ้านเรานะครับในเช้ามืดเมื่อเช้านี้นะครับโดยธนาคารกลางสหรัฐครับส่งสัญญาณบอกว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับในเดือนมีนาคมนี้รวมไปถึงยืนยันนะครับแผนที่จะยุติการซื้อคืนพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ QE เนี่ยในเดือนมีนาคมเช่นกันแล้วก็รวมไปถึงนะครับจะเริ่มมีการลดขนาด balance sheet หรืองบดุลครั้งใหญ่ต่อไปนะครับแต่ยังไม่ได้ระบุนะฮะว่าจะลดงบดุลในช่วงไหนแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้มีความชัดเจนแล้วว่า QE เนี่ยจะสิ้นสุดเดือนมีนาหลังจาก QE สิ้นสุดปุ๊บนะครับเดือนมีนาเดียวกันเนี่ยก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเลยนะครับ ซึ่งการส่งสัญญานี้นะครับก็ออกมาในท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจสหรัฐนะครับที่ค่อยเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาตัวเลข GDP ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตลาดแรงงานฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างแข็งแกร่ง เงินเฟ้อนะครับปรับตัวขึ้นมาอัตราเร่งสูงสุดในรอบ 40 ปีขณะที่ Fed เองยังคงใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไปอัตราดอกเบี้ยนโยบายในปัจจุบันของ Fed นะครับที่การประชุมครั้งนี้เนี่ยประกาศคงไว้นะครับที่ 0 ถึง 0.25% แต่แล้วก็ตาม Fed นะครับเห็นความพยายามที่จะควบคุมนะครับเรื่องของเงินเฟ้อไม่ให้มากเกินไปฮะประธาน Fed เจอโรมพาวเวลออกมาบอกนะครับว่าขณะที่อัตราเงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเหนือระดับ 2% แต่ตลาดแรงงานในประเทศเริ่มส่งสัญญาณแข็งแกร่งทางคณะกรรมการก็คาดว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศคือสิ่งที่สมควรกระทำอย่างยิ่งแล้วพอพูดออกมาแบบนี้นะครับ ความไม่ชัดเจนการคาดเดาต่างๆเนี่ยหายไปเลยฮะตลาดมั่นใจค่อนข้าง 100% เลยนะครับว่า Fed จะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับคณะกรรมการ Fed ยังเปิดเผยด้วยว่าสมาชิก ในการประชุม FOMC เนี่ยต่างเห็นพ้องต้องกันต่อหลักการนะครับก็คือสนับสนุนให้มีการลดการถือครองสินทรัพย์ครั้งใหญ่หรือว่าลด Fed Balance Sheet นะครับด้วยการจำกัดตัวเลขเงินต้นของพันธบัตรที่กำลังจะหมดอายุแล้วก็ต่ออายุใหม่ในแต่ละเดือนนอกจากนั้น Fed ก็ระบุว่าการเพิ่มขึ้นของตัวเลขจ้างงานแม้ในช่วงที่มีการระบาดของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย จะทำให้ตัวเลขผู้ป่วยรายวันเพิ่มแต่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่องก็ตาม รวมทั้งความคาดหวังนะครับต่อการฟื้นตัวของห่วงโซ่อุปทานเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นมา Fed ก็เชื่อว่าในระยะต่อไปนะครับเงินเฟ้อน่าจะค่อยๆผ่อนคลายลงมาได้ครับประธาน Fed นะครับออกมาบอกว่า ทางคณะกรรมการนะครับก็มีความพร้อมนะครับในการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินเพื่อไม่ให้ภาวะเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นมากลายเป็นสถานการณ์ที่มีความยืดเยื้อแต่ณเวลานี้นะครับก็ การประชุมมกราคมยังคงดอกเบี้ยไว้ก่อนนโยบายการเงินไม่เปลี่ยนแปลงแต่ให้ไปรอเดือนมีนาคมนะครับอันนี้ชัดเจนมากนะครับไม่ต้องกังวลกันเลยก็คือตลาดก็ตอบรับเรื่องนี้ก็คือประธาน Fed เองโจโรมพาวเวลเองก็คงได้รับความชื่นชมว่าส่งสัญญาณชัดเจนทุกครั้งนะครับที่มีการประชุมแล้วก็ไม่เคยมีเซอร์ไพรส์อะไรเลยครับพี่แบงค์
จะมีเซอร์ไพรส์ก็เมื่อตอนต้นมกราที่ minute ออกมานั่นแหละที่แกเหมือนละมุนละม่อมกับตลาดเกินไปแต่ว่าใน statement มันแสดงให้เห็นว่าคณะกรรมการถกเถียงกันเรื่องประเด็นเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยกับเรื่อง QT เนี่ยกันอย่างเข้มงวดผมคิดว่าประชุมครั้งนี้เจอโรม พาวเวลก็คือใช้ guidance จากความรู้สึกแต่ว่า sentiment ของตลาดว่าเฮ้ยนักลงทุนเขาเห็นแล้วว่ะว่าข้างใน Fed ทะเลาะกันหรือว่าคุยกันเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเร็วแล้วก็การลดปริมาณวงเงิน QT ลดปริมาณขนาด balance sheet ลง ก็เลยส่งสัญญาณไปในทางเดียวกับไอ้ตัว minute การประชุม แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องดูกันต่อไปปั๊บคือรายงานการประชุมรอบนี้เจอโรม พาวเวลส่งสัญญาณอย่างนี้ก็จริง แต่ว่าการประชุมรอบต่อไปคือเดือนมีนานะจะมีการออกมาบอก dot plot อีกทีหนึ่งก่อนการประชุมนั้นจะออก minute ของตัวนี้ minute ของการประชุมครั้งนี้จะออกในเดือนกุมภา ตลาดอาจจะอยากดู minute ของเดือนกุมภาก่อนอีกทีหนึ่งก็ได้ว่าในที่ประชุม FOMC มีใครที่แบบว่าส่งสัญญาณที่แบบว่า hawkish หรือว่ามีความเหี่ยวมากกว่าเจอโรม พาวเวลไหมถ้าจำนวนเพิ่มขึ้นผมคิดว่าตลาดอาจจะ price เรื่องนี้ยังไม่จบก็ได้นะเพราะนั้น ออกมาเนี่ยเคสเนี่ย ผมพาไปดู มาสรุปอันนี้ก่อนละกัน มาสรุปอันนี้ก่อน
ครับ
ขออนุญาตทีมงานนะฮะเดี๋ยวผมแชร์จอใหม่อีกทีนึงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ผมกับคุณเจษอะ มีการให้ทีมงานเขาทำตัว scenario ไว้ว่า outcome ข้างหน้านี้จะเป็นยังไงบ้าง อ่ะมาที่จอผมฮะ เนี่ย scenario ของผลการประชุม FOMC กับสินทรัพย์ที่น่าสนใจ ถ้า Fed ส่งสัญญาณ more dovish นะ ก็คือว่าเฮ้ยส่งสัญญาณออกมาว่าเฮ้ยเราไม่รีบ เราใจเย็นๆ QT น่าจะยังไม่เกิด ถ้าอย่างเงี้ยมันแปลว่า bond yield ควรจะลง ดอลลาร์ควรจะอ่อน และหุ้น growth ควรจะมา ถ้าอย่างนี้อาจจะใช้ระยะนี้ในการเข้าไปถัวเฉลี่ยสะสมหุ้น tech ได้ เคสนี้ต้องตัดไปแล้วไม่ใช่ เพราะว่าโทนของเจอโรมพาวเวลวันนี้ส่งสัญญาณชัดเลย เดือนมีนาตอนนี้ Fed Fund rate ไอ Fed Fund future นะ price ไปแล้วว่า 100%ดอกเบี้ยมีนาขึ้นแน่ ๆ และ QT เนี่ยตลาดก็ price ว่าแถวแถวเดือนกรกฎามีโอกาสครับที่ Fed จะเริ่มลดขนาด balance sheet หลังจากยุติวงเงิน QE นั้นมาดูที่ baseline ครับ base case base case บอกว่าส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยเท่ากับที่ตลาดคาดใช่ อันนี้ต้องบอกว่าเจอโรมพาวเวลออกมาที่ press conference เนี่ยส่งสัญญาณนะ แล้วก็เริ่มส่งสัญญาณว่า แต่ว่าเขาไม่ใช้คำว่าอาจนะ เขาส่งสัญญาณว่าชัดเจนว่าจะทำ QT นะภายในปีนี้ เพราะนั้นคือมันออกไปทางว่า base case ส่งสัญญาณเรื่องดอกเบี้ยจริง แต่ QT เนี่ยผมคิดว่าส่งสัญญาณค่อนข้างแบบว่า commitment มากขึ้นว่าจะทำ นั้นกองทุนที่แบบว่าเป็นกองทุนหุ้นคุณภาพที่เน้นเรื่อง quality ไม่เป็นหุ้น growth อย่างเงี้ยผมว่ายังน่าสนใจ แต่ที่น่าไปดูก็คือว่าผมยังไม่ทิ้งโอกาสของท่าทีนโยบาย Fed ในเคสที่ 3 คือ more hawkish ก็คือมีความเหี่ยวมากขึ้น ซึ่งจะมีความเหี่ยวมากขึ้นหรือไม่ต้องไปรอดูรายงานการประชุม เพราะต้องอย่าลืมว่าการที่ตลาดปรับฐานรอบนี้เกิดจากรายงานการประชุมของเดือนมกราไม่ได้เกิดจากถ้อยแถลงของ Fed นั้นต้องไปรอรายงานการประชุม ถ้าออกมาแล้วโทนเราเห็นสัญญาณที่แบบว่า paper ออกมาแล้วโทนมันแบบว่าตึงมากกว่าที่เจอโรมพาวเวลพูดวันนี้นะ ผมคิดว่าตลาดอาจจะมีโอกาสปรับฐานอีก เพราะฉะนั้นตอนนี้กลยุทธ์ก็คือใครที่ไม่ได้มีหุ้นอเมริกา และใครที่บอกว่าเฮ้ยมองว่าดอกเบี้ยไม่น่าจะขึ้นมากกว่านี้หรอกผมคิดว่าหุ้น growth อาจจะยังไม่ใช่เวลา แต่ถ้าคุณอยากได้หุ้นเข้าพอร์ต เพื่อที่จะแบบว่า grab โอกาสในการ rebound ที่อาจจะเกิดขึ้น กองทุน TMB GQG หรือว่า AF Mode เนี่ยคือตัว FINNOMENA Pick ที่เราเลือก แล้วก็อาจจะต้องค่อยๆเข้าเป็นไม้นะทุกคน เพราะว่าโอกาสที่ Fed จะทำ QT หรือดอกเบี้ยขึ้นเร็วกว่าคาดนั้น เรายังไม่ทิ้งโอกาสนั้น จังหวะปรับฐานอาจจะยังมีอยู่อ่ะเท่านี้ครับปั๊บพาไปดูตัว statement หน่อยว่าตรงไหนมีเปลี่ยนแปลงบ้างครับปั๊บเชิญครับ
ครับก็อันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันประโยคต่อประโยคย่อหน้าต่อย่อหน้าเลยนะครับกับการประกาศผลการประชุม
ครับ
Fed เมื่อคืนนี้นะครับอันนี้มีการเปรียบเทียบนะฮะจากรายงานการประชุมของเดือนธันวานะครับตัวที่ขีดออกเนี่ยคือขีดออกจากเดือนธันวาแล้วก็ตัวสีแดงที่เพิ่มเข้ามาคือเพิ่มเข้ามาใหม่ของเดือนนี้นะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ ต้น statement หรือต้นสุนทรพจน์คำประกาศของ Fed เลยเนี่ย Fed ตัดข้อความที่ออกมาบอกว่าจะสนับสนุนนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยตัดออกไปทั้งย่อหน้าเลยครับโดยย่อหน้าแรกเนี่ยที่ Fed บอกนะครับคือก่อนหน้านี้ Fed เคยบอกว่าจะใช้นโยบายใช้เครื่องมือนะครับที่มีในการสนับสนุนให้เศรษฐกิจสหรัฐสามารถฟื้นตัวในภาวะที่มีความท้าทายเพื่อที่จะสนับสนุนนะครับให้เกิดการจ้างงานอย่างเต็มที่แล้วก็สร้างให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมานะครับรวมไปถึงกระตุ้นให้เศรษฐกิจสามารถฟื้นตัว ตามความคืบหน้าของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ ข้อความทั้งหมดนี้ฮะ Fed ตัดออกไปทั้งหมดเลยนะครับแปลว่าอะไรฮะแปลว่านโยบายการเงินที่เคยผ่อนคลายเคยจะใช้เงินเฟ้อใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำใช้นโยบาย QE ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจะหายไปหมดแล้วนะครับอันนี้ Fed ส่งสัญญาณชัดเจนมากๆในการประชุมครั้งนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับ
ตรงโทษทีครับปั๊บ
Fed ครับ
ขอ ผมสรุปอันนี้ให้สรุปเป็นหน้าๆไปแล้วกันสรุปอันนี้แหละที่บอกว่า Fed ไม่ได้มอโดฟนะ
ครับ
คือตัดว่าโอกาสที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปจาก statement ออกไปจากไอตัว paper ไอตัว press conference เนี่ยมันแปลว่าชัดเจนว่า Fed อยู่ในขาว่าจะขึ้นดอกเบี้ยมันอยู่ที่จะขึ้นช้าหรือขึ้นเร็วมากกว่าอ่ะไปต่อเชิญต่อครับปั๊บ
ครับแล้วก็ความกังวลที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบนะครับจากผู้ติดเชื้อโควิด -19 ตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นมาเนี่ย Fed ตัดข้อความส่วนนี้ออกไปด้วยนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ย Fed ก็ แม้ว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับมีการขึ้นของตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับแต่ Fed เองก็ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญแล้วนะครับต่อการใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ มาดูหน้าถัดไปครับ หน้านี้ข้อความมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่คณะกรรมการ Fed บอกว่าจะใช้นโยบายการเงินในระดับต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ที่0ถึง 0.25% นะฮะต่อไปอีกระยะหนึ่งเพื่อให้เศรษฐกิจฟื้นตัวเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นมาเกิน 2% แล้วก็ตลาดแรงงานแข็งแกร่งเนี่ยตอนนี้ Fed บอกว่าเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้นะครับมันหายไปหมดแล้วฮะไม่ว่าเป็นเงินเฟ้อก็สูงขึ้นมามากกว่าคาดตลาดแรงงานตอนนี้ก็มีความแข็งแกร่งแล้วนะครับ คณะกรรมการเลย มีความคาดหวังนะครับว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ฮะเพื่อที่จะ สนับสนุนนะครับ ให้การใช้นโยบายการเงินมีความเหมาะสมนะครับตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับเป็นไปตามเป้าหมายของธนาคารกลางสหรัฐนะครับแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยบอกว่าจะลดนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านมาตรการ QE ลดลงไปด้วยนะครับจนมาตรการ QE เนี่ยค่อยๆหมดไปในเดือนมีนาคมเลยนะฮะก็จากปัจจุบันเนี่ย QE ยังมีอยู่นะครับก็จะค่อยๆลดลงลดลงจนกลายเป็นศูนย์ในเดือนมีนาคมนะครับซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับก็ยิ่งเป็นตัวตอกย้ำนะครับถึงการใช้นโยบายการเงินที่มีความเข้มงวด QE จะหายไปอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกจะขึ้นในเดือนมีนาคมครับ
ก็คือที่มีการอัดฉีด QE อยู่ก่อนหน้านี้นะอยู่ที่เดือนละประมาณ 60,000 60 billion US ดอลลาร์ต่อเดือน จะเห็นว่าเห็นไหมเขาขีด 60 เนี่ยแบ่งเป็น 40 เป็นการซื้อตัว US Treasury อีก 20 เป็นการซื้อ Mortgage Backed Security เนี่ยการประชุมครั้งนี้ขีดไปจาก 40 ของ US Treasury เหลือ 20 Mortgage Back จาก
ครับ
20 เหลือ 10 ก็แปลว่าวงเงิน QE ของหลังจากนี้ไปนะ ของเดือนกุมภาเนี่ยจะเหลือ
ครับ
30 แล้วก็แสดงว่าถ้าจะลดอีก
อืม
30 ก็แปลว่าสิ้นสุดที่เดือนมีนาพอดี เพราะฉะนั้นขึ้นดอกเบี้ยทันทีหลังจากที่ QE หยุด นี่คือ speed ที่เร็วกว่าการขึ้นดอกเบี้ยหรือรอบของการลดไอตัว QE tapering ในรอบก่อนหน้าครับ
ครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็มีการพูดถึงนะครับการปรับเปลี่ยนขนาดงบดุลด้วยนะครับแต่นี้เอง Fed ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าจะเริ่มลดขนาดงบดุลหรือ Fed Balance Sheet ในช่วงไหนแต่ตลาดก็ตีความไปแล้วว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในปีนี้อย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นรายชื่อของคณะกรรมการที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับรอบนี้เราก็จะเห็นว่าในฝั่งของคณะกรรมการที่มีความเข้มงวดนะฮะฝั่งของ Hawkish เนี่ยเข้ามาอยู่ในคณะกรรมการ Fed มากขึ้นแล้วก็แน่นอนว่าเราจะเห็นนะครับการใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดนะครับมากกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนครับอันนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในครั้งนี้ครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจกันต่อนะครับว่าสถานการณ์นโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่บอกว่านโยบายการเงินต่างๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีละตัวเลยนะฮะเริ่มจากอัตราดอกเบี้ยนโยบายก่อนครับปัจจุบันเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์คือ 0 ถึง 0.25% นะฮะแต่อัตราดอกเบี้ยตัวนี้เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ balance sheet ครับตอนนี้นะครับทำจุดสูงสุดนะฮะอยู่ที่ประมาณ 8.8 8.9 ล้านล้านเหรียญนะครับหลังจาก Fed มีการใช้นโยบายอัดฉีดกระตุ้นสภาพคล่องมีการใช้นโยบาย QE มาต่อเนื่องเนี่ยก็กระตุ้นให้ Fed balance sheet หรือว่างบดุลนะฮะมันโป่งมันพองขึ้นมาสูงที่สุดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะครับ ถ้าหากว่า Fed จะทำการลด balance sheet เนี่ยก็คือจะต้องมีการขายสินทรัพย์ออกมานะครับก็จะทำให้สภาพคล่องในตลาดในระบบการเงินตึงตัวมากขึ้นซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยจะกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้หลายคนกังวลนะครับว่าจะส่งผลต่อ สินทรัพย์เสี่ยงนะครับอย่างหุ้นนะฮะแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆด้วยนะครับที่ตอบรับแตกต่างกันไปฮะ แล้วก็ปัจจัยสำคัญเลยที่มากระตุ้นนะครับให้ธนาคารกลางสหรัฐใช้นโยบายการเงินเข้มงวดในครั้งนี้ก็คือเงินเฟ้อครับ เดือนธันวาคมนะครับซึ่งเป็นตัวเลขรายงานเงินเฟ้อล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าเงินเฟ้อของสหรัฐปรับตัวขึ้นมาเร่งที่สุดนะครับอัตราเร่งเร็วที่สุดในรอบ 40 ปีครับซึ่งปัจจัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับเงินเฟ้อเนี่ยอยู่เกินกว่าเป้าหมาย 2% ของ Fed มาสักพักหนึ่งแล้ว Fed จำเป็นต้องใช้นโยบายการเงินเพื่อควบคุมเงินเฟ้อนะครับแล้วก็นี่คือภาพ Fed Balance Fed dot plot นะฮะ FOMC dot plot ที่เคยเกิดขึ้นมาในรายงานกันมาในเดือนธันวาคมนะครับเราก็จะเห็นแนวโน้มนะครับว่า คณะกรรมการ Fed ส่วนใหญ่เนี่ยจะสนับสนุนการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2022 ไปจนถึงปี 2023 นะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐจะค่อยปรับขึ้นมาปีนี้คาดการณ์กันว่าจะขึ้นประมาณ 3-4 ครั้งแล้วก็ขยับขึ้นอีกในปีหน้านะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1.75% ปี 2024 นะครับจะขึ้นมาเป็นประมาณ 2% แล้วก็เป้าหมายระยะยาวของ Fed คือ 2.5% ครับพี่แบงค์
อือฮึก็ ตรงนี้ก็เป็นที่ Fed คาดการณ์ผมขออนุญาตพามาแชร์สไลด์ของผมนิดหนึ่งจะได้ไปดูความเห็นของตลาดด้วยไปที่ Fed Fund Future นะครับ Fed Fund Future อ่ะมาที่หน้าจอผมฮะ เห็นไหมฮะทุกคน อ่ะนี่ ทุกคนสามารถเข้ามาดูได้นะที่เว็บ CME Group แล้วก็ search ที่ Google ก็ได้ว่า Fed Fund Future ล่าสุดตอนนี้นี่ก็จะเห็นว่า เนี่ยโอกาสที่อันนี้คือนักลงทุนในตลาดมองนะไม่ใช่ความเห็นของ Fed อันนี้คือความเห็นของตลาด ถ้าที่ 1.25 แสดงว่า Fed จะขึ้นดอกเบี้ย 4 ครั้ง 4 ครั้งคือครั้งละ 0.25 คือตลาดตอนนี้ยังเชื่อว่า Fed ถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยคงไม่ขึ้นครั้งละแบบ 0.5 หรอกน่าจะค่อยๆขึ้นครั้งละ 0.25 คือถ้า speed ของการขึ้น <laughs> ขึ้นมากกว่า 0.25 เมื่อไหร่ก็เซอร์ไพรส์ตลาดนะอย่างนั้นตลาดอาจจะปรับฐานได้อีกแต่ตอนนี้ตลาดคาดการโอกาสมากกว่า 50% แล้วครับพี่ปั๊บ ที่ Fed Fund Rate จะอยู่เหนือ 1.25% อันนี้คือที่นักลงทุนคาดการณ์และให้ดูตารางนี้ฮะที่ 1.25 เห็นไหม
ครับ
ย้อนกลับไป 1 เดือนก่อนหน้านี้คือวันที่ 23 ธันวาตลาดยังให้โอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ย 4 ครั้งไม่ถึง 10% นะฮะ พอมาสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ 24% พอมาวันนี้หลังการประชุมหลังจากที่เจอโรม พาวเวลแถลงตอนนี้โอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ย 4 ครั้งอยู่ที่ 32% 5 ครั้งอยู่ที่ 18% และ 6 ครั้งอยู่ที่ 5% นั้นแสดงให้เห็นว่าตลาดมองเหี่ยวมากขึ้นในปีนี้ กลับไปที่หน้าจอปั๊บครับ
แล้วก็มาดูกันนะครับกับข้อมูลแบบ real time แบบล่าสุดเลยของ CME นะครับหลังจากประธาน Fed เจอโรม พาวเวลแถลงผลการประชุมไปเนี่ยตอนนี้นะครับ อัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยที่ ในตลาดฟิวเจอร์เขามองกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการปรับขึ้นมาแล้วฮะคือก่อนที่มีการประชุม FOMC เนี่ยนะครับตลาดก็ประเมินกันว่าธนาคารกลางสหรัฐจะใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดแต่พอ แถลงการประชุมเมื่อสักครู่นี้เมื่อเช้านี้เสร็จเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าตลาดจะมีความมั่นใจมากขึ้นค่าพรีเมียมนะครับในฝั่งของ อัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ตลาด CME มองเนี่ยขยับขึ้นมาประมาณ5 basis point นะฮะมาอยู่ที่ 1.75 1.78 178 basis point เนี่ยนะครับขยับขึ้นมา มีค่าพรีเมียมมากขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2024 เป็นต้นไปเลยนะครับแต่ก็ตามเนี่ยดูเหมือนว่าภาพในระยะยาวนะครับ Fed เป้าหมายคือ 2.5% สำหรับอัตราดอกเบี้ยนโยบาย แต่ตลาด CME ยังมองว่าในปี 2025 อาจจะไปไม่ถึงนะครับยังไงต้องรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ตลาดจะค่อยๆ price in หรือว่าเพิ่มความมั่นใจในการใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดของ Fed ต่อจากนี้ไปแค่ไหนนะครับแล้วก็มาดูกันฮะกับความคาดหวังของนักวิเคราะห์นะครับที่เขาเคยไปสำรวจในช่วงก่อนที่จะมีการประชุมในครั้งนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนะครับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเดือนช่วงกรกฎาคมมิถุนายนแล้วก็จะมีการขยับขึ้นดอกเบี้ยครั้งหนึ่งในช่วงของเดือนกันยายน ปีนี้ นักวิเคราะห์ของ Bloomberg นะครับที่ไปรวบรวมความเห็นมาบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณ 3 ครั้ง แต่เดี๋ยวยังไงหลังการประชุมครั้งนี้เนี่ยพอ Bloomberg ไปสำรวจใหม่ ตัวเลขอาจจะมากกว่า 3 ครั้งอาจจะขึ้นเป็น 4 ครั้ง หรือบางคนบอกว่าอาจจะมีการขึ้นมากกว่า 4 ครั้งกลายเป็น 5 ครั้งก็ได้นะครับ รอตัวเลขที่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวเราจะมารายงานกันอีกรอบนึงครับ
อ่ะพาไปดูสถิติย้อนหลังครับปั๊บหน้าถัดไป ผมบอกแล้วระยะสั้นๆเนี่ยตลาดมีความเหี่ยวมากขึ้น โอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยนั้นสูงขึ้น แต่ถ้ามองยาวๆ cycle ของการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกานะนับตั้งแต่ปี 1958 เป็นต้นมา จนถึงล่าสุดปัจจุบันเนี้ย S&P 500 ในรอบของดอกเบี้ยขาขึ้นนั้น ยังให้โอกาสที่จะผลตอบแทนเป็นบวกอยู่นะทุกคน ยังให้โอกาสคือค่าเฉลี่ยเนี่ยของรอบดอกเบี้ยขาขึ้นนั้น ค่าเฉลี่ย average เนี่ย return อยู่ที่ประมาณ 6 67%โดยระยะเวลาของรอบดอกเบี้ยขาขึ้นนั้นสั้นบ้างยาวบ้างเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณระยะเวลา 3 ปี รอบนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ปีนี้ขึ้นแน่แหละแล้วปีหน้าจะขึ้นได้เยอะไหม ถ้าปีหน้าขึ้นได้ก็เป็น 2 ปี ถ้าปีต่อไปยังขึ้นได้อีกก็อาจจะเป็น 3 ปี เฉลี่ยในอดีตที่ผ่านมารอบขาขึ้นนั้นขึ้นอยู่แถวๆประมาณ 3 ปี แต่ผลตอบแทนของ S&P 500 ระยะยาวยังเป็นบวก แต่คุณก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยรอบนี้มันต่างกันหรือเปล่าอ่ะอันนี้คือเอาข้อมูลอดีตในระยะยาวๆเอามาให้ดูกัน อันนี้สำหรับ S&P 500 นะครับอ่ะไปดูอีกทีนึงครับ อีกหน้าหนึ่งครับ อันนี้คือแล้วถ้าดู ตัวนี้คือหลังขึ้นดอกเบี้ย 1 ปีเนี่ยผลตอบแทนของตลาดหุ้นแต่ละประเทศเป็นยังไง ดูเฉพาะช่วงสั้นคือพอขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว 1 ครั้ง แล้วไปวัดดูครับว่าผลตอบแทนของตลาดหุ้นทั้งโลกนั้นเป็นอย่างไร ไปดูด้านแกนขวาสุดคือ after one year เนี่ยก็คือหลังจากผ่านไปแล้ว 1 ปี ปรากฏว่าตลาดที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดคือแท่งสีเหลืองครับ emerging market อันนี้เราย้อนกลับไปนับตั้งแต่ปี 2004 นะ ตัวเลขอาจจะแบบไม่ยาวพอ รอบของการขึ้นดอกเบี้ยก่อนในปี 2004 จนถึงปัจจุบันนี้มีแค่ 2 ครั้งเท่านั้น แต่ 2 ครั้งล่าสุดเนี่ย EM ตอบรับเชิงบวก ดีที่สุด รองลงมาสีเขียวครับ ก็คือ MSCI World ซึ่ง MSCI World บวกได้ก็เพราะว่า Emerging Market มันบวกค้ำขึ้นมาแหละ แต่ลองไปดูดิครับ S&P 500 ดาวโจนส์ NASDAQ แล้วก็ MSCI Frontier คือตลาดหุ้นอื่นๆ สถิติย้อนหลังก็ยังบอกว่าสามารถบวกได้อยู่ถึงแม้ว่าจะบวกไม่ได้ถึง 10%แต่ก็สามารถบวกได้อยู่ดี อันนี้คือสถิติย้อนหลังไม่ได้บอกว่าครั้งนี้จะสามารถบวกได้ แต่สถิติย้อนหลังระยะยาว และระยะสั้นหลังจากขึ้นดอกเบี้ยหนึ่งครั้ง ยังบอกเราว่าโอกาสในการลงทุนในตลาดหุ้นยังมีอยู่ครับ
ครับเรามาย้ำกลยุทธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมุมมองของ FINNOMENA นะครับก็จากผลการประชุมครั้งนี้นะครับ
ครับผม
เชิญพี่แบงค์ครับ
ครับผมก็ base case ครับ เราคิดว่าเรามองว่าเจอโรม พาวเวลออกมาครั้งนี้ออกมาในโทน base case ก็คือไม่ได้ส่งสัญญาณ dove แล้วก็ตัด statement ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปค่อนข้างชัด เพราะนั้นถ้าโอกาสการลงทุนถ้าเชื่อในสถิติย้อนหลังยังมีอยู่ หุ้น growth อาจจะยังมีปัญหาอยู่นะตอนนี้ แต่หุ้นคุณภาพสูงที่ valuation ไม่ได้แพงเกินไป เรายังคิดว่าน่าสนใจ กองที่เราแนะนำครับ TMB GQG กับ AF Most ของ Talis นะครับ ในกรณีที่สมมุติว่า statement ตัวรายงานการประชุมของ Fed ครั้งนี้เนี่ยจะออกในเดือนกุมภาออกมา หรือว่ามีการส่งสัญญาณจากประธาน Fed สาขาย่อยออกมาเพิ่มเติม ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าคาด หรือทำ QT เร็วกว่าคาด เราคิดว่าโอกาสที่ตลาดจะปรับฐานอยู่ยังมีอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเข้า base case ก็จริง ให้แนะนำให้สะสมก็จริง แต่สะสมแต่พอแต่เฉลี่ย โดยให้คิดเผื่อใจไว้ว่า downside risk ยังคงมีอยู่ครับ